ตำป่าพาถาดใหญ่ๆ เผ็ดๆ แบบจวดๆ ใส่หมากกระถินอ่อนพี่น้องเอ้ย โรยเม็ดหมากกระถินลงไปบัดทีนี้ มา มา มากินแซ่บๆ นำกันจ้า วิธีการทำก็บ่มีหยังหลายจ้าพี่น้อง เตรียมเครื่องนะคะ ได้ปูนามาจากหญิงน้ำ หมูยอมาแต่สกล หน่อไม้ของแฮกกี้นะคะ แล้วก็เส้นข้าวปุ้นจะเป็นเส้นข้าวปุ้นของกินนัวครัวบ้านๆ ของเฮาเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้หญิงเปิ้ลสิโชว์ฝีมือจ้า ตำ อุ้ยพี่น้อง แค่พากย์อยู่นี่ก็น้ำลายไหลจ้า เบิ่งสีน้ำปลาแดกโลดหญิง ตำป่าสูตรบ้านใดมักใส่ถั่วงอกคือสูตรบ้านชุมสันบ่จ้า ตำป่านี่ถ้าบ่มีถั่วงอกนี่มันสิจักเป็นจั่งใดเนาะหญิง ถั่วงอกดิบกินกับตำป่ามันก็กรุบๆ กรอบๆ แซ่บอีกแบบหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า ใส่เครื่องบ่ต้องหลายจ้า ใส่อย่างละเล็กละหน่อย แต่ว่ามันหลากหลายอย่างเนาะจ้าพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง ยวกๆ โคเลโคเลแบบนี้เลยนะคะ หน่อไม้ของเราเป็นหน่อไม้อัดปี๊บเนาะจ้า หญิงแฮกกี้เอามาแต่บ้าน มันสิบ่เปรี้ยวเด้อจ้าพี่น้องค่ะ ใส่หมากกระถินอ่อนลงไปเพิ่มสีสันนะคะ เทหยวกใส่พาถาดแบบนี้พี่น้องเอ้ย ตายบาดไป มาเด้อ มากินแซ่บๆ นำฉัน ไปกินตำบักหุ่งร้านใด ไปกินตำบักหุ่งอยู่ไสก็บ่คือตำเองเฮ็ดเองจ้าพี่น้อง อยากกินหลายส่ำใด อยากกินหน่อยส่ำใด อยากกินแซ่บ อยากกินนัว อยากกินเผ็ดก็จัดได้เลยตามใจชอบเนาะค่ะ ไปย่างตลาดนะคะ เห็นยายเฒ่าเนาะค่ะ เพิ่นเก็บผักบุ้งมาขายกับยอดกระถินอ่อนๆ ก็เลยอุดหนุนเพิ่นนะคะ โดยส่วนตัวก็ชอบกินอยู่แล้วเนาะจ้ะ ผักบุ้งนาอ่อนๆ บ้านเฮาหั้นนะ เอามาเมี่ยงกับตำบักหุ่งแซ่บเด้อค่ะ แฮกกี้ได้ไข่ผำมาจากตลาด 40 บาท หญิงเอ้ย เอามาแกงอ่อมใส่หมูสามชั้น ตายบาดไปอีกนะคะ ข้าวแลงมื้อนี้คือสิเจริญอาหารคักพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกของการกินไข่ผำของฉันเด้อค่ะพี่น้อง มาลองเบิ่งสิเป็นจั่งใด แต่พอชิมแล้วรู้สึกว่า โอ้โห รสชาติโอเคมาก รู้สึกเข้าถึงเด้อจ้ะพี่น้อง ถ้าเจออีกอยู่ตลาดฉันสิลองซื้อมาเฮ็ดปันพี่ปันน้องกินเบิ่งนะคะ ลองกินเบิ่งแล้วแซ่บค่ะ ถืกปากนะคะ มันก็สิเป็นแบบว่าบ่มีรสชาติหยังดีหญิง แต่ว่าพอแกงเข้าไปในหมูแล้วมันรู้สึกนัว รู้สึกละมุนลิ้นหั้นนะค่ะ ถามว่าเวลาหยำมันแตกปอแปปอแปบ่ ก็บ่ได้แตกดีหญิง ก็สิมีแบบว่าสัมผัส เขาเรียกว่าจั่งใดล่ะ คล้ายๆ ไข่ปลาจั่งซี้นะ แต่มันบ่มีรสชาติหยัง แต่มันรู้สึกว่ามันละมุน แล้วมันก็เข้ากับปลาแดก เข้ากับเนื้อหมูจั่งซี้นะ กับข้าวมื้อนี้หลากหลายอย่างแฮงหญิง ไล่มาบ่หมดดอก อ้ายชัยเวงเนาะค่ะ เพิ่นไปแวะหาน้องชายเพิ่นอยู่บางกะปิ น้องชายขายไก่ทอดนะคะ ขายหนังไก่ทอด ขายพวกไก่ทอดทุกอย่างนะคะ เพิ่นก็หอบหิ้วอาหารมาให้ ก็เลยได้เอามากินแลงกับแฮกกี้กับหญิงเปิ้ลเนาะค่ะ แฮกกี้ก็ไปตลาดอีก บัดทีนี้ซื้อมาสนกัน ซื้อมาปนกันหญิงเอ้ย ระเบิดระเบ้อไปเลยนะคะ เทิงตำถาด เทิงไก่ทอด เทิงยำแหนม เทิงอิหยัง โอ้ย สวนเสเฮฮา ม่วนกุ๊บจ้ามื้อนี้ หลากหลายอย่างแฮง มาจ้าพี่น้อง มากินจุ่มกินซุม มากินแซ่บกินนัวนำกันค่ะ อ้ายชัยเวงก็หาว่าถืกใจหลายนะคะ ตำถาดเพิ่นแบบโพดโพเลย มื้อวานนี้ซุมฉันกินยำปูม้าเนาะ เพิ่นบอกว่าบ่กินกินเลย เพิ่นว่า บัดทีนี้มาซิมเบิ่งน้ำปลาแดกนำซุมฉันตอนท้ายแซ่บหลาย มื้อนี้ก็เลยขอให้หญิงเปิ้ลตำถาดให้เพิ่นกินอีกนะคะ หญิงเปิ้ลก็จัดให้เลย ตำถาดแบบถาดบักใหญ่แบบโพดโพ เลยนะคะ ฝากร้านไก่ทอดน้องชายของอ้ายชายเหวงแหน่เด้อจ้า เพิ่นขายอยู่แฮปปี้แลนด์สาย 2 อยู่บางกะปิเนาะจ้าพี่น้อง ขายไก่ทอดทุกอย่างเลยนะคะ ไก่ทอด 100 ล้านของเพิ่นเนาะจ้า ถ้าไผแวะผ่านไปผ่านมาก็ฝากอุดหนุนร้านเพิ่นแหน่เด้อจ้า บอกว่ามาจากเพจกินนัวร์ครัวบ้านๆ เดี๋ยวเพิ่นสิแถมให้ดอก <laughs> มาจ้าพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่าง มื้อนี้กับข้าวหลายอย่างอีหลี มากินข้าวแซ่บๆ นำกันเด้อจ้า
สุดท้ายนี้ก็อยากสิฝากพี่ๆ FC ไปติดตามเพจของอ้ายชายเหวงแหน่เด้อจ้า เป็นเพจสำรองน้อยๆ อีกเพจหนึ่งของเฮาเนาะค่ะ เปิดควบคู่กันไปนะคะ สิพยายามไปลงคลิปในช่องนั้นนำ ลงในช่องนี้นำ สลับสับเปลี่ยนกันไปเนาะค่ะ ฝากพี่น้องไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจให้แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆ คนหลายๆ จากใจจริง มื้อนี้ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีเด้อค่ะ